อยู่หั่น
โอ้หน้าหนูน้องต้องด้วยเนาะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะยายยายสวยจ้ะแต่ปากไม่แดงนะยาย
ปากไว้เกี่ยวมา
อืม
มีใจมาจับแขนจับมือแม่หวานโอ้ยสุภาพนะ
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูชุดนี้สวยงามมากออกอีเวนต์แต่เช้า เบย อืม รับอีเวนต์จักบาทมานี่ยาย แม่พ่อสิบสลึงมาบุเนาะ
ไปกันเอาลงกัน
นะ ยิ้มงามๆหน่อยไหมล่ะ
ยิ้มแบบไหน
เออแสดงนอนเต็มอิ่มพี่เนาะ ฮะยาย นอนเต็มอิ่มมาเจ้าหน้าก็เต็มตาเต็มนะ
ไม่ใส่เนาะแบบเป็นทาน ไปแล้วโอ้ยเกิดว่าเมียนบาน
นี่ไง
เก็บเอาเอา โอ้ยถวยบาดมาดีหรอหมู่บ้านนี่ใส่หมู่บ้าน
เออ เอาถ้วยบาตรมากับไปคืนคนเด้อ
ใส่เนี้ยกินน้ำอยู่ใส่บุ
อืม บอกอีเวนต์แต่เช้าเด้ยาย รับงานแต่เช้าค่ะทุกคน
โอ้ยเอาไปกินไหมตรวจเก็บมาเจ้างาน ผู้ใดอยากใจให้แม่น้ำอยู่วัดหมู่บ้านไปตักบาตรวัน
อืม เป็นเป็นหยังว่าจะให้แต่นั่นมันเป็น
ไปซื้อล้างไว้อย่างนี้ กูอยาก
โอ้กางเกงลายนี่ โอ้ อายคนเนาะ
เวลาแม่มันลูกตู้ไปนั่นตัว แต่ดอนยังสวยหมู่บ้านนี่เป็นจังไดกับลูกเขยกันนะ
บิด บิด บิด
เอาจะเบิ้งให้ก่อนอยู่สิ
เต้
เบิ้งให้เด้อ ได้มาแต่ใส่แมวกับหมาไปนะมันเฮี้ยนนั่นล่ะ
<laughs> เลี้ยงไว้เต้
มันไม่ดอน
ด้านไหน
กูก็แม่ก็เลยว่าได้เท่าใดหันนี้แม่อำ
บ่บอกก็บ่ว่าแล้ว
เออเห็นบอกแค่ดินจะพอดอกว่าสันว่าไว้อยู่ประมาณ
อ่ะอ่ะไปโยโยโย ยังอีก อืมไป รถก็รถห่างๆคันห่างๆโซตกดูดู
มีแต่อย่างเดียว ห่างก็ยังจอด ได้ โอ้
อ้าวจูบเร็ว
เอามาเกิดมา
อ้าว บ่ใส่ผู้อื่นน่ะยาย
อืม กูไม่ก็สิลากเอาไม่หลงกันทั้งหลาย
ติ เออไป แต่ละคนแต่ละองค์ นี่ค่ะทุกคน ไปต่อจ้า